สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรผู้รักสุขภาพทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะพามาดูวิธีการ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็บังคับทรงพุ่มฝรั่ง ในสไตล์ของสวนอิศราของเรานะครับ พี่น้องครับการปลูกพืชของสวนอิศราของเราเนี่ย เราจะใช้วิธีการ ตัดแต่งให้ออกลูกนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการโน้มกิ่งแล้วก็ใช้ไม้ปักซึ่งนั่นเป็นการ เพิ่มต้นทุนแล้วก็เพิ่มภาระเรื่องแรงงานนะครับ เราก็เลย ใช้วิธีการบังคับ โดยการปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับแล้วก็วิธีบังคับโดย นับจาก สมมติว่าตรงนี้เราเริ่มปลูกนะครับเนี่ยเราจะนับจากโคนกิ่งที่เขาเริ่มแตกยอดมานะครับเนี่ย1คู่ใบ2คู่ใบ3คู่ใบ4คู่ใบนะครับ แล้วก็ เด็ดยอด นะฮะพอเด็ดยอดปุ๊บเนี่ยครับ เขาจะ สร้างยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เป็น2ยอด3ยอดแล้วแต่นะครับบางยอดก็จะได้3กิ่ง4กิ่งขึ้นมานะครับเราก็นับจากโคนขึ้นมาเรื่อยนะครับ1คู่ใบ2คู่ใบ3คู่ใบ4คู่ใบแล้วก็เด็ดยอดนะครับ แล้วก็ส่วนมันจะถี่ไปหรือห่างไปเนี่ยให้พี่น้องพิจารณาเอา แต่ให้เด็ดยอดบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะได้ยอดเยอะ พอยอดเยอะปุ๊บเนี่ยครับ ถ้ายอดเยอะก็หมายถึงว่าเราก็จะได้ลูกเยอะด้วยนะครับเนี่ยฮะ พอแตกขึ้นมายอดใหม่มา1คู่ใบ2คู่ใบ3คู่ใบตามธรรมชาติของฝรั่งเนี่ยเขาจะออกดอกมาด้วย นะครับ ถ้าเราจะไว้ลูก แล้วก็นับจาก คู่ใบที่เขาออกดอกตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอีก1คู่ใบ2คู่ใบแล้วก็เด็ดยอดทิ้งนะครับ เพื่อหยุดการเจริญเติบโตของ ยอดนะครับแล้วก็ให้อาหารที่ส่งขึ้นมาจากข้างล่างนะครับให้มาเลี้ยงดอกแทนดอกนี้ก็จะกลายเป็นดอกที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะให้ผลผลิตกับ เราต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ย บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมฝรั่งเนี่ย ต้นเล็กๆก็จะไว้ลูกได้แล้วเหรอ มันไม่ได้นะ มันจะทำให้ต้นนี้แกลนนะ ทำให้ ต้นไม่โตนะต้นแม่จะตายนะ พี่น้องครับ หลักการปลูกฝรั่งของเราเนี่ยครับคือเราจะดูแลโดยการ ใช้ปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเราเนี่ยนะครับนะฮะ เราจะดูแลมาตั้งแต่เล็กนะครับเพราะฉะนั้น การให้อาหารของเราเนี่ยแล้วก็เราจะให้ทุกวัน แล้วก็จะให้เขาจะได้กินตลอด24ชั่วโมงไม่เหมือนกับการใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีเนี่ย เราให้ครั้งหนึ่งปุ๊บเขาถึงจะได้กินนะครับแต่อินทรีย์เราเนี่ยเราโปะไปตรงนี้นะครับเขาจะเกิดฮิวมัสตลอด พื้นปุ๋ยข้างล่างที่เราให้ไปเนี่ยครับเขาก็จะเป็นปุ๋ยแล้วเนาะย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั้นต่อมาที่เรากลบหญ้ากลบฟางเนี่ย จุลินทรีย์ที่เราปล่อยมากับน้ำเนี่ยคือทุกครั้งที่เราลดน้ำเนี่ยเราจะปล่อย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาด้วย คือน้ำถึงไหนปุ๋ยไปถึงนั่น นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินด้วย นะฮะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ยเจริญเติบโตนะครับทีนี้เนี่ย การที่ฝรั่ง เขาจะออกจะไว้ลูกได้หรือไว้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับต้นฝรั่งนะครับพี่น้องเราอย่าไปคิดแทนฝรั่ง เราอย่าไปคิดแทนต้นไม้ ในเมื่อถ้าเขาออกลูกออกผลมาเนี่ยถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวเลี้ยงไม่ได้อาหารไม่พอ เขาก็จะสลัดลูกของเขาทิ้งเองโดยธรรมชาติ แต่ตรงนี้เราก็ดูลักษณะทรงพุ่มดูต้นของเราด้วยถ้าใบสมบูรณ์แข็งแรงโอเค เราก็ลองไว้ดูสิ ถ้าเขาไม่สลัดลูกทิ้งเขาโตขึ้นมาประมาณหัวนี่ไม่หัวนิ้วโป้งมือเนี่ยเราก็ห่อไว้กินนะครับ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราอาจจะไว้สักลูกสองลูก นะครับลูกสองลูกเพื่อเอาไว้ชิมเอาไว้กินไว้รับประทานเรานะครับ ทีนี้เนี่ยพี่น้อง ถามว่าเรื่องอาหารเนี่ย ระหว่างปุ๋ยเคมีกับ ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ย บางคนก็ มาบอกว่า อย่าโลกสวย การทำไม้ผลเนี่ยทำอินทรีย์ 100% ไม่ใช้เคมีเนี่ยมันไม่ได้กินหรอกอย่ามาโลกสวยมันทำไม่ได้ พี่น้องครับผมจะยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังว่า ถ้าพี่น้องเนี่ย ไปกิน อาหาร เอาตามภัตตาคารบนห้างเลย เอาจานละเป็นหมื่นเลย แต่ให้กินเดือนละครั้ง กับกินอาหารพื้นบ้านเนี่ยไก่ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำอะไรที่เรามีเนี่ยครับแต่ให้กิน วันละ3เวลาวันละ4เวลาหรือทุกครั้งที่หิวสามารถมีกินตลอดเนี่ย ถามว่าพี่น้องครับ คนไหนจะแข็งแรงกว่ากันคนไหนจะโตกว่ากันนะครับระหว่างกินอาหารเหลาจานละเป็นหมื่นแต่ได้กินเดือนละครั้งกับกินอาหารพื้นบ้านที่เรามีเนี่ยที่เราหาได้เนี่ยครับอาหารปลอดสารพิษเราเนี่ย กินมีกินตลอดหิวเมื่อไหร่มีกินเมื่อนั้นถามว่าอะไรจะอันไหนจะเติบโตกว่ากันอันไหนจะแข็งแรงกว่ากันพืชเหมือนกันครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าอินทรีย์วัตถุที่เราให้นะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยโอเคแหละ ธาตุอาหารเขาอาจจะน้อย เทียบไม่ได้เลยกับปุ๋ยเคมีแต่เราเติมให้ตลอด นะครับเราเติมให้ตลอดเราตัดเศษหญ้าเศษฟางสร้างฮิวมัสให้มันเกิดตลอดสร้างอาหารพืชให้เกิดตลอด แล้วน้ำที่เราลดมาเนี่ยก็เติมปุ๋ยมาตลอด น้ำหมักปลาเราพ่นอาทิตย์ละ3ครั้งเติมให้ตลอด ฮะ แมลงปากดูดก็เข้าไม่ได้เห็นไหมครับใบนี่สวยงามมากนะครับ แมลงปากดูดเข้าไม่ได้ฮะ แมลงปากกัดก็อาจจะมีบ้างความเสียหายนะครับเนี่ย ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยมีแค่นิดเดียวคือแมลงป่ากัด เนี่ยครับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วถามว่าอย่างเงี้ย ต้นไม้เราแข็งแรงแล้วถามว่า มันจะทำได้ไหมอินทรีย์ 100% พี่น้องครับไม่ใช่ว่าเราทำอีกอย่างพูดอีกอย่าง เราทำให้พี่น้องดู แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้พี่น้องนะครับซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ที่ ทำการกสิกรรมแบบต้นทุนน้อยนิด นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ขี้งัวขี้ควายซึ่งมันมีธาตุอาหารอยู่แล้วเนี่ยมาในการ ปรับปรุง โครงสร้างของดินแล้วก็เป็นการเติมธาตุอาหารเนี่ยครับ ถึงแม้ว่าเราซื้อขี้งัวนะครับซึ่งตอนนี้ผมซื้อมาเนี่ยตันละ พัน นะบางเจ้าก็ตันละ600บวกค่าขนส่งด้วยก็ตันหนึ่งประมาณสัก พันเศษๆก็ยังดีกว่าเราไปซื้อปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งเนี่ยครับปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งตอนนี้ 1,600 1,700 บางยี่ห้อก็แตะเข้าไป 2,000 แล้วแต่ถ้าเราซื้อพวกนี้ครับ มันจะเพิ่มปริมาณได้เพราะว่าเราขี้งัวมาแล้วก็มาทำปุ๋ยหมักแล้วก็จะมีส่วนผสมของหญ้าของแกลบของอะไรขึ้นมั่ง ถ้าเราผสม3อย่างก็กลายเป็น3ตันจากตันนึงกลายเป็น3ตันถ้าเราผสม 4-5 อย่างก็กลายเป็น4ตัน5ตันนี่คือความคุ้มค่าแล้วที่สำคัญคือปุ๋ยหมักพวกนี้ เขาจะไปปรับโครงสร้างของดินนะฮะทำให้ธาตุอาหารเนี่ยมันจะมีตลอด ถึงแม้จะน้อยนิดแต่ได้กินตลอดเนี่ยพี่น้องก็ดูใบสิครับเห็นไหมครับดูใบสิครับ สวยงามมากเนี่ย แล้วก็แมลงนี่ไม่มีรบกวนเลยฮะ หลักๆก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นมดเดินตามทรงพุ่มเดินตามเกาะตามเนี้ยนั่นคือ มันจะเกิดเพี้ยเกิดแมลงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเห็นมดปุ๊บสิ่งที่เราทำก็คือน้ำยาอารักขาพืชเนี่ยเราเติมมาเลยพ่นกับผสมกับ น้ำหมักปลา พ่นเข้าไปใต้ใบครับพ่นใต้ใบเพี้ยนี่จะไม่มีฮะเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีมารบกวนเลยแมลงป่ากัดก็จะไม่มีน้อยนิดเนี่ยที่มันทำลาย ที่มันจะเข้ามาทำลายนะครับแค่นี้เนี่ยไม่ทำให้สามารถทำให้พืชเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตได้ นี่คือ ผลพวงและก็ อานิสงส์ที่ได้จากการที่เราทำให้พืชแข็งแรงนะครับปรับปรุงโครงสร้างดินเติมธาตุอาหารบ่อยๆให้เขากินตลอด 24 ชั่วโมงเขาจะแข็งแรงครับพี่น้องสังเกตดูใบไหมครับที่แตกมาเนี่ย งามๆทั้งนั้นเลยครับใบใหญ่ๆหนาๆนะครับแมลงไม่ชอบ นี่คือข้อดีของอินทรีย์ การทำกสิกรรมไร้สารพิษ 100% ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยมั่นใจนะครับมั่นใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ พยายามเปลี่ยนแนวความคิดของตัวเองนะครับเปิดใจสักนิดนึงเพื่อจะยอมรับกับสิ่งที่ บรรพบุรุษของเราเนี่ยพามาทำมาตลอด แล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านก็ พูดอยู่เสมอว่าเนี่ย การปรับโครงสร้างดินการห่มดินการไม่เปิดเปลือยดินเนี่ยมันสามารถทำเกษตรกรรมแบบ ลดต้นทุนในทุกอย่าง แต่เกษตรกรเนี่ยไม่เอาใจใส่เองแล้วก็ เกษตรกรเนี่ยพากันมองข้ามหมดไม่เปิดใจรับองค์ความรู้แบบนี้นะครับก็เลยทำให้ เกษตรกรทุกวันเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินทำเท่าไหร่ก็เป็นไม่พอที่จะใช้หนี้เพราะว่าเราไปฝักใฝ่แต่การใช้เคมีนะครับเราลืมองค์ความรู้แบบนี้ไปนะครับซึ่งต้นทุนการผลิตเนี่ย น้อยนิดมากเลยแต่ผลผลิตเนี่ย เทียบเท่าหรือดีกว่าเคมีได้แล้วก็ ผลผลิตเนี่ยราคาเนี่ยดีกว่าใช้เคมีอีก ถามว่าพี่น้องตอนนี้พี่น้องจะทำยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้อง เปิดใจสักนิดนะครับเปิดใจสักนิดยอมรับสักนิดแล้วก็ เย็นให้พอรอให้เป็นบางคนเนาะเห็นใบแหว่งนิดเดียวทำใจไม่ได้ต้องวิ่งเข้าไปร้านขายยาไปซื้อยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมาฉีดมาพ่น เนี่ยครับคือสิ่งที่พี่น้อง ไม่เข้าใจกับเรื่องการทำอินทรีย์ 100% นะครับ บางคนก็บอกว่าตัวเองทำอินทรีย์แต่ก็ใช้เคมีบ้าง มีแมลงใช้ยาฆ่าแมลงบ้างอันนั้นเขาไม่เรียกว่าอินทรีย์ 100% นะครับถ้าอินทรีย์ 100% เนี่ย เราจะต้องไม่ยุ่งกับพวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเลยให้เราเข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้พืชแข็งแรงได้นะครับอะไรก็เข้ามาทำลายไม่ได้หรอกพี่น้องนะครับถ้าทำให้เขาแข็งแรงเนี่ย เขาก็จะ มีภูมิคุ้มกันของตัวเองนี่คือสิ่ง ที่ผมอยาก พยายามจะนำเสนอพี่น้องอยู่บ่อยๆว่าพี่น้องครับ เปิดใจสักนิดยอมรับสักนิด ลองทำดูอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับลองทำดูแล้วพี่น้องจะเห็นความมหัศจรรย์ นะครับเนี่ย ฝรั่งของเราเนี่ยอายุเพิ่ง2 เดือนกว่า กะว่า จะเริ่มไว้ผลผลิตละ ต้นไหนที่เขาสมบูรณ์อย่างเงี้ยครับเราจะเริ่มไว้ผลผลิตแต่ไม่เอาเยอะ ก็ดูจากต้นแล้วก็ดูจากอาหารที่เราให้ดูจากความสมบูรณ์ของใบนะครับเราสามารถไว้ได้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องลองเปิดใจสักนิดลองทำดูแบบนี้นะครับ ของเราเนี่ย อินทรีย์ 100% พืชพันธุ์ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชผักที่เราปลูกตรงนี้นะครับงามทุกอย่างเลยพี่น้องไม่มีแมลงรบกวนสักอย่าง นี่คือความมหัศจรรย์ของ อินทรีย์แต่ว่าก็มีข้อแลกเปลี่ยนกับพี่น้องต้องขยันสักนิดนะครับขยันให้ปุ๋ยขยันรดน้ำขยันที่จะ พ่นฮอร์โมนพ่นอะไรให้เขานะครับซึ่งตอนนี้ใช้แล้วก็มีแค่น้ำหมักปลากับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่2อย่างก็รู้แล้ว นะครับพี่น้องเนี่ย2อย่างที่เราทำแค่นี้พยายามดูแลตรวจตาอยู่บ่อยๆว่ามีพืชมีอะไรศัตรูพืชไหมถ้ามีเราก็พยายาม ช่วยเขา พยายามจัดการช่วยเขาเนี่ยก็แค่นี้ก็เราก็จะได้ผลพืชการเติบโตของพืชที่ต่อเนื่องแล้วก็ผลผลิตดีๆไว้รับประทานไว้ขายแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปดีๆวันข้างหน้าเนี่ยจะส่งถึงมือพี่น้องเลยไม่ต้องมา search หากันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยองค์ความรู้เรื่องการ บังคับทรงพุ่มการปลูกฝรั่งตั้งแต่ต้นเล็กเนี่ยก็คงจะมีแค่นี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ